สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Honda City นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ยุคนี้น้ำมันแพงนะคะ Honda City แก๊สหัวฉีดรถยนต์ปี ศูนย์สาม คันนี้นะคะ เครื่องดีช่วงล่างดีค่ะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ภายในสวย ชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า เลยนะคะทุกท่าน รูปทรงสวยงามค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ รถยนต์คันนี้ราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า สวยงามเลยนะคะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านนะคะ คานหน้าเดิมๆเลยค่ะ รอบตัวรถก็มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะคะ สีสันเงางามตามรูปเลยนะคะทุกท่าน ไมล์สามแสนกว่าแล้วนะคะ เกียร์ออโต้เข้าง่ายๆได้ทุกเกียร์นะคะ ท่านใดสนใจดูรถได้ที่สามแยกนิมิตรใหม่มีนบุรี เบอร์โทรติดต่อเจ้าของใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะทุกท่าน เน้นโทรไปหาเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ